สวัสดีครับพบกับช่องบ่าวบู้ channel นะครับผม เจอกันอีกแล้วครับผมอาทิตย์นี้ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำอะไรดูนะนี่แหละกระถางกระถาง เตรียมดินไว้เรียบร้อยแล้ววันนี้จะพามาปลูก ถั่วฝักยาวนะครับผม ปลูกถั่วฝักยาวในกระถางนะ เดี๋ยวมาเริ่มขั้นตอนกันเลยนะครับ อันนี้คือ ขั้นตอนนี้คือเตรียมดินไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสี่กระถางวันนี้จะปลูกสี่กระถางไว้เอาไว้หน้าหน้าร้านนะ เพื่อนคนไหนมี บ้านหรือมีที่จำกัดนะครับไม่มีที่ปลูกแบบลงดินอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถ ปลูกในกระถาง เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าปลูกในกระถางมันจะขึ้นหรือเปล่านะครับ ทีนี้เราเตรียมมาเรียบร้อยแล้วเป็นดินทั่วไปครับผมดิน ดินหาได้ตามทั่วไป แล้วดินอะไรก็ได้ เราก็เจาะเลยครับผมวิธีปลูกผมคือ เจาะรูลงไปเลยนะฮะ เจาะรอบๆเลยครับผม ไม่ต้องลึกมากนะครับ เจาะประมาณเนี่ย เจาะไปเลยครับเนี่ย เจาะให้หมดเลยครับ นี่เจาะให้หมดเจาะให้หมด เยอะๆเลยครับ เราก็มาเลือกต้นที่สมบูรณ์ที่สุด ว่าเม็ดถั่วเราเยอะครับผม <laughs> เอ้ย นะฮะ ตามนี้นะครับผม ก็โยนลงไปนะครับหลุมละเมล็ดเมล็ด หยอดใส่หมด ดินกลบนะครับผม ไม่ได้นะครับปลูกแค่ ตื้น ยังไงก็ขึ้นครับถั่วฝักยาว แต่ขึ้นแล้วจะดูแลรักษาบำรุงมันยังไงฮะเพราะว่าการปลูกกระถางมันจะดูแลรักษายากกว่าปลูกลงดินนะครับผม เดี๋ยวตอนนั้นเราค่อยมาดูอีกทีนะครับผมตอนนี้ก็ปลูกก่อนนะ ว่า เห็นไหมครับ ครับยังไม่หมด เดี๋ยวเอาไว้ปลูกคราวหน้าครับผม หลังจากที่ปลูกติดนะครับ ก็รดน้ำนะ ต้องรดเยอะนะครับ รดพอให้มัน เมล็ดมีความชุ่มชื้นนะฮะ ไม่ต้องรดเยอะเพราะว่า มันยังไม่โตยังไม่งอกนะครับ นิดเดียวพอ เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ปลูกถั่วในกระถาง ครับ หลังจากนั้นเราก็ รดน้ำวันละครั้งพอนะครับ ตอนเช้า พองอกมาแล้วก็เราเดี๋ยวมาดูอีกทีนะครับว่า กี่วันจะงอก เดี๋ยววันนี้งอก เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนะครับผม เอาละครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ปลูกถั่วลิสง ปลูกถั่วฝักยาว ปลูกถั่วฝักยาวบนกระถางนะ เดี๋ยวเรารอติดตามชมว่ามันจะงอก ขึ้นมาหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวรอชมคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม ขอบคุณครับ